วัสดีครับ ผมชื่อบริงบริงไดนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นแอดมินเพจ Blink Drive อ่ะแล้วขอแนะนำคุณปอนแนะนำตัวหน่อยครับผมเป็นใครยังไงมาจากไหนครับ
ครับขออนุญาตมือเดียวนะฮะอีกมือหนึ่งนี่ถือโน้ตบุ๊กอยู่ <laughs> ครับสวัสดีทุกท่านครับผมปอนครับ
อ่าครับ
ชื่อเล่นปอนชื่อจริงปณิธานรัตนธรรมครับเป็น คุณครูสอนวิชาคอมพิวเตอร์อยู่ที่โรงเรียนบ้านหลวงดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่ครับชายแดนพม่าประมาณ 1.4 กิโลเมตร
โอ้โห <chuckles> ไกลมากเลย <chuckles> เวลามีปัญหาอะไร
ใช่ๆระดับ สูง altitude จากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,600 เมตรครับโดยประมาณ
อืมอืมอืม ก็จริงๆแล้วเราอยากจะ roll back กลับไปก่อนก่อนที่จะมาเป็นเหตุการณ์ที่ขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ขอทบทวนนิดนึงว่า ทำไมถึงจะต้องไปกรุงเทพเพื่อไปเอารถอันนี้ขอทบทวนสำหรับคนที่เข้ามายังไม่เข้าใจยังอาจจะยังไม่เข้าใจ story แต่จริงๆ story ของคุณปอนก็ดังมากนะครับมันไปถึงช่อง3แล้วเนาะ <chuckles>
อ๋อ <laughs> ใช่ <laughs> ตกใจอยู่ <laughs> จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นกระแสขนาดนั้นแต่ว่าก็
อาครับผม
คือเริ่มต้นจากเมื่อ2ปีก่อนนะครับผมก็เริ่ม ศึกษา รถเกี่ยวกับรถ EV รถไฟฟ้ามาได้สักพักหนึ่งแล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูลมาเรื่อยครับดูทาง โซเชียลมีเดียนะแล้วก็ติดตามผ่านเพจ Blink Drive แล้วก็ของ
อืม
Beyond Tesla ของพี่ตามเพราะว่า ตอนนั้นน่ะเพิ่งรู้ว่าพี่ตามตอนที่เขารีวิวรถ MG ZS EV ตัวคันแรกของประเทศไทยเขาอยู่เชียงดาว
อา
แล้วผมก็เชียร์ให้เขาว่า
อืม
จะเป็นไปได้ไหมที่จะลองใช้รถ EV เนี่ยขึ้นมาบนดอยอ่างขางก็เลยเม้นไปใน YouTube ให้เขาลองขึ้นมาปรากฏว่า มันไม่ใช่แค่ขึ้นได้แต่มันขึ้นแบบฉิวเลยอ่ะผมเลยแบบเปิดโลกเลยตอนนั้นว่าเฮ้ยรถ EV แบบ มันสมรรถนะดีขนาดนั้นเลยเหรอก็พยายามศึกษาแล้วก็วางแผน มาเรื่อยครับจนมา เปิดใจรับรถ EV ตอนที่ใช้แพลตฟอร์ม EV มีลองเช่าเลยเช่าเพื่อที่จะขับตั้งแต่
อืม
กรุงเทพโคราชแล้วก็ขึ้นมาเชียงใหม่แล้วก็วนกลับเชียงรายแล้วก็ลงมาที่กรุงเทพอะไรเงี้ยจนเรามั่นใจว่ารถ
อืม
EV เนี่ยมันดีจริงนะ แล้วก็วางแผน
อืม
ซื้อเลยแล้ว บวกกับตอนนั้นทางรถ MG เขาเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์แล้วเขาก็ มีแคมเปญเนาะบวกกับรัฐบาลเขามีแคมเปญออกมาว่าจะสนับสนุนรถไฟฟ้าที่ เข้ามาทำ MOU หมายความว่าถ้าคุณขายรถในราคาเนี้ย ที่รัฐจะช่วยสนับสนุนเนี่ย1คันคุณก็จะต้องผลิตคืนประเทศไทย1คันคำว่าคืนก็คือเหมือนกับว่า ผลิต ในประเทศเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะ
อืม
ในเชิงลึกไม่ค่อยรู้หรอกแต่ว่าก็คือ MOU ในนี้หมายความว่าถ้าคุณขาย 5,000 คันคุณก็ต้องมาตั้งโรงงานผลิตในไทย 5,000 คันคุณถึงจะได้เงินสนับสนุนจากรัฐบาล เราก็โอเคดีแนวคิดอย่างนี้ดีก็จองปรากฏว่า
อืม
ขายรถ Honda HR-V ไป เอามาจอง MG ZS EV ก็ไม่ได้สักทีแล้วความที่ผมอะครับเปิดร้านคาเฟ่บนดอยอ่างขางอะ
อืม
มันจะต้องขึ้นลงดอยอ่างขางเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยประมาณ5วัน ก็ต้องลงไปขนน้ำ
5ครั้ง 5 ครั้งใช่ไหมครับ5 ครั้ง
ใช่ๆๆขึ้น คือ 5วันต่อสัปดาห์ โดย
โอ้โฮ
เฉลี่ยแล้วใช่
แล้ว
คือผม
ถามหนึ่ง ครับ
ครับ
เดี๋ยวตอนขาย HRV นี่ขายเมื่อไหร่นะครับ
ขายไปเมื่อต้นปีอะครับขายแล้วก็เอาเงินดาวน์เอ๊ยเอาเงินที่ขายเนี่ยมาเตรียมดาวน์ MG ZS EV
อ๋อคือตอนแรกตั้งใจจะไป MG ZS EV แต่ว่า
ถูกต้อง
เอาเข้าจริงๆแล้ว เขาเรียก MG ไม่ได้เทหรอกแต่ MG ไม่มีรถให้ช่วงนั้น
ถูกต้องเขาครับมันหลายอย่างนะวิกฤตการณ์น้ำมันเรื่องของชิปขาดแคลน เรื่องแม้แต่ในเมืองจีนเองก็ไม่สามารถที่จะผลิตส่งมอบลูกค้าได้อย่างครบถ้วนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็โควตาในเมืองไทยก็ไม่พอผมก็เข้าใจเขานะตอนนั้นน่ะผมทำประกาศแบบทำเนี่ยโพสต์ Facebook ประกาศเหมือนกันว่า มันถึงไหนแล้วเป็นยังไงแล้วคือผมติดตามนะติดตามตั้งแต่ว่ามันเข้าครม.เมื่อไหร่
อืม
ไอ้มาตรการส่งเสริมเนี่ยเข้าครม.เมื่อไหร่แล้วแบบประกาศลงราชกิจจานุเบกษาวันไหนแล้วมันอยู่ในประกาศหน้าไหนเนี่ยผมก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันโพสต์
อาๆ
วันที่อะไรต่างๆย้อนดูใน Facebook ผมได้ว่าผมจะเอามาโพสต์เลยว่าหน้าไหนวรรคไหนข้อไหนที่พูดถึงการสนับสนุนยานยนต์ไฟฟ้าแล้วมันผ่านกฎหมายเลยจริงๆรวมถึงอีกข้อหนึ่งก็คือ
อา
ภาษีสรรพสามิตจาก8ลดเหลือ 2% อะไรเงี้ยที่แบบพยายามแชร์กันคือตื่นเต้นอ่ะเราก็อยากจะได้รถ EV มาใช้ตั้งแต่ตอนนั้น
ตั้งแต่เดือนเขาเรียกตั้งแต่ต้นปี2022 ก็
ต้นปี 2022 ใช่ใช่ครับเราก็รอมาเรื่อยครับ
โอเค แล้วพอหลัง
แล้วระหว่างรออะผมอะต้องใช้รถน้ำมันอะรถน้ำมันดีเซลรถกระบะเพื่อที่จะขนของเติมร้านกาแฟขนวัตถุดิบ
อา
ไปกลับก็ร่วมๆ60กิโลแต่ว่าความที่อ่างขางมันชันนะผมเปลี่ยนผ้าเบรก3เดือนครั้ง3เดือนเปลี่ยนผ้าเบรก4
ไอ้หยา
เบรกหน้าเบรกหลังเปลี่ยนเลยครับเพราะว่ารถมันต้องขึ้นลงบ่อยๆคนขึ้นลงอ่างขางรู้ดีครับ
อือๆ อา แล้วเปลี่ยนผ้าเบรก3เดือนครั้งนี่ไม่ธรรมดาแล้วรถน้ำมันก็ไม่ได้เปลี่ยนหนักขนาดนั้นถ้า
ถูกต้องถูกต้องครับ
เอาจริงๆคือ มันน่าจะมีแรง traction ในขาลงสูงซึ่งจริงๆแล้ว
ถูกต้องถูกต้องครับ
ถ้ามันใช้มอเตอร์มันจะดีกว่าคราวนี้ค่าน้ำมันล่ะค่าน้ำมันล่ะครับ
โอ้ใช่ ค่าน้ำมันเหรอครับเอาง่ายๆ
อาทิตย์ละอาทิตย์ละเท่าไรครับ
ผมไม่เคยคำนวณเป็นสัปดาห์แบบจริงจังแต่ผมจะรู้ว่าใน1วันถ้าผมขึ้นลง1ครั้งต้นทุนค่าน้ำมันผมเอาราคาปัจจุบันเลยนะ ลิตรละ 3เกือบ37บาทในดีเซลเนี่ยก็ว่าทางเหนือมันจะแพงกว่ากรุงเทพเนาะประมาณ300บาท
ครับผม ต่อวัน
ต่อวัน
ต่อวันโอ้พระเจ้าเท่ากับว่า คุณปอนเสียตังค์
สัปดาห์ละ 1,500
พันละ 1,500เดือนหนึ่งก็
ใช่ใช่
6,000 บาท
โดยประมาณเดือนละ 6,000 6,000-7,000 บาทค่าน้ำมันในการขึ้นลงเราไม่รวมค่า maintenance นะค่า maintenance รถเกี่ยวกับเบรกเนี่ย
อันนี้คือเส้นทางระหว่างดอยอ่างขางแล้วไปเชียงใหม่หรือว่าไปไหนครับ
ไปไม่ no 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 ไปที่ตัวเมืองอำเภอฝาง
อำเภอฝางแค่นั้นเองนะครับนี่แค่อำเภอฝางเท่านั้น
แค่นั้น ใช่ใช่
โอ้โฮ ค่าน้ำมันเดือนละ6,000 บาทนี่เอามาผ่อนรถได้เลยเนาะใช่ไหมครับ
อ่ะถูกต้องนั่นแหละคือมีหลายคนถามผมว่าแบบเอ๊ะคุณ ออกรถเนี่ยขายรถ HRV ไปแล้วแบบคุณคิดว่ามันจะคุ้มเหรออะไรเงี้ยผมนั่งกดเครื่องคิดเลขให้เขาดูเลยนะว่าการที่ผมขาย รถ HRV ไปแล้วผมเอาเงินมาดาวน์แล้วก็จะต้องเป็นหนี้เพื่อที่จะผ่อนรถ EV ต่อเนี่ย นอกจากแบบ คือ ค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันต่อเดือน ไม่ต้องถึง 6,000 หรอกครับแค่เดือนละ 4,000 นะคุณก็สามารถเอามาชดเชยการในการซื้อรถ EV ได้แล้วอะผมนั่งกดคิดเลขดูนะ
อืมอันนี้ก็คือคำนวณเรียบร้อยแล้วแต่ว่าอะ
คำนวณแล้ว
คราวนี้เราก็ skip มาแล้วนะเพราะว่าบอกเลยว่าคุณปอนี่เป็นแฟนพันธุ์แท้ EV มา2ปีแล้วไม่ได้ว่าเฮ้ยจะต้องมาเป็น
อ่ะถูก
BYD แต่ตอนเนี้ยคือมีขอให้มีรถเถอะขอให้มีรถยี่ห้อไหนเข้ามานี่คือเอาหมด
ถูกจริงถูกต้องคือตอนนั้นน่ะจอง
<chuckles>
MGEP แต่ MGEP เนี่ยMG ประกาศเป็นหนังสืออย่างเป็นทางการขึ้นเพจ Official เลยว่าขออนุญาตงดรับจองเพราะ มัน overload ไปแล้วครับ ไม่
อ๋อ
ให้รับจองก็เลยกลายเป็นว่าเหลือแต่โควต้า ZSEV
งั้นแสดงว่า Demand รถยนต์ไฟฟ้าในไทยตอนนี้คือ Over Supply ไปไกลแล้ว Over กำลังขายไปไกลมากแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อาคราวนี้ BYD มาพอดี BYD เหมือนกับ
ถูกต้องเลยคือวันที่ BYD จะประกาศตัวเปิดตัว วันที่ 10 ตุลาเนี่ยผมก็ได้ข่าว
Atto อา Atto
แว่วๆแล้วใช่ Atto 3 เนี่ยแล้ว เซลล์ฝั่ง MG เขาก็คือเขาน่ารักนะเขาก็บอกตรงๆว่าขออนุญาตพูดตามตรงนะครับคุณปอนคือรถอาจจะได้ไม่ทันปีนี้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยพอพูดอย่างนี้ปุ๊บผมก็ตัดสินใจได้ง่ายเลยว่า
อ๋อ
โอเคเรามาลุ้นสเปค BYD จริงๆ BYD ผมก็เห็นตั้งแต่เดือน 8 แล้วนะสิงหาแล้วว่าที่จะเข้ามาในไทยเป็นยังไงเพราะมันมีคนไทยที่ไปอยู่ในเมืองจีนแล้วเขาก็รีวิวกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะ
อา อาพี่ติ่งหรือเปล่าครับ
ไม่ว่าจะเป็น
อาติ่ง
น่าจะใช่หรือเปล่าผมจำชื่อไม่ได้ไม่ได้ตามเขาจริงจังแต่ก็เห็นว่าเขา รีวิวทั้ง คือ Atto 3 อยู่ในเมืองจีนก็จะเป็นอีกชื่อหนึ่งเนาะจะเป็นหยวน plus อะไรอย่างเงี้ยเป็น
อาใช่ๆหยวนพลัส
V หยวน
อา
ครับผมก็ดูแล้วเฮ้ยมันโอเคนะดูฐานล้อดูอะไรต่างๆแล้วแบบสเปคใช้ได้เลยครับ ก็ปักใจมาที่ BYD
อาครับคราวนี้ถัดมาก็คือเพราะถ้าเกิดตอนนี้ BYD ได้เอาแน่นอนเพราะว่าโอ้โฮรอไม่ไหวแล้วรอรถมา
คือ <chuckles> ยังไงยังไงก็ต้องใช้ใช่ๆเราแบกรับค่าภาระน้ำมันในการประกอบ อาชีพไม่ไหวแล้วหลายคนเคยตั้งมาตั้งคำถามผมว่าทำไมต้องรีบเอาขนาดนั้นอดใจรอไม่ได้เหรอคือยิ่งผมรอนานเท่าไหร่ผมก็เสียค่าน้ำมันต่อเดือนเนี่ยมากขึ้นเท่านั้น
เพราะ อาคราวนี้ก็เลยว่าเฮ้ยแล้วอีกอย่างรอมันต้องขายรถมาตั้งแต่ต้นปีแล้วเท่ากับว่ารอมา 10เดือนแล้วเพราะฉะนั้น
ใช่ ครับ
ซื้อตั๋วเครื่องบินไปกรุงเทพ5,000บาทถือว่าไม่แพงไม่แพงใช่ไหมครับไม่แพงเลยใช่ไหม
<chuckles> เออแล้วจริงๆแพงนะเพราะว่าปกติเราซื้อตั๋วไปกรุงเทพมันก็ไม่ได้ขนาดนี้แต่ว่า
<chuckles> ใช่ๆ
มันคือเที่ยวสุดท้ายนะตัวเองนะเออเที่ยวไฟล์สุดท้ายไฟล์สุดท้ายครับแล้ว
อาเที่ยวสุดท้าย
delay อีก
อาแล้วคราวนี้เดี๋ยว
<laughs>
hold ไว้ก่อนนะskip มาก่อนหลังจากที่ตัดสินใจแล้วว่าจะเอา BYD Atto แล้วทุ่มสุดตัวดับเครื่องชนแล้วก็ไปเชียงรายแล้วโดนเทอัน
อาถูก